หนึ่งสอง อือหือ เป็นยังไงบ้างพี่เมียงการเราวันนี้ขับมา
โอ้โห
ออกจากบ้านออกจากบ้านกี่โมง
ใช้ได้เลย
เที่ยงเนาะ
เที่ยงประมาณเที่ยง
เที่ยง
เที่ยงตีสักเที่ยงอ่ะ
เพราะว่าเที่ยงเพราะว่ามันสิบเอ็ดจุดสี่สิบสี่เอ็ดสิบเอ็ดจุดอ่า
ตีห้า
อ่า
แถวนั้นแหละ
เออ
ตีสักเที่ยงสิบสิบสองนาฬิกา เดี๋ยวเราก็มาทำเอ่อพาไปดูที่วัดใต้เมื่อกี้ก็ได้พาชม
อืม
บรรยากาศแล้วก็ นะสถานที่ต่างๆที่
ครับผม
เป็นเกจิอาจารย์
แล้วเป็นยังไงบ้างครับรถใหม่ฮะตอนนี้
รถใหม่ขับดีนะครับโอเคดีอยู่เหมือนแต่เมื่อกี้มันตอน
อืม มัน
เลี้ยวเข้ามาเมื่อกี้รู้สึกว่าแอร์มันจะนั่นนิดนึงเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องตรวจเช็คดูเป็นเพราะอะไร
อ๋อ อ๋อต้องตรวจเช็คดูเนาะ
แต่โดยรวมแล้วโอเคนะครับโอเค
ครับโอเค
เอาหน้ารถสองพันสิบสอง
ปีสองพันสิบสอง
เออรถมันก็ตั้งกี่ปีแล้วหลายปีแล้ว
สิบยี่สิบปีได้ไหม
เอ่อตอนนี้สองพันยี่เอ่อสิบกว่าปีแล้วมันสองพันยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าสองพันสิบสอง
เออเขาลบไปยี่สิบห้ากับสิบสองก็สิบกว่าปี
สิบกว่าปี
<laughs> โอเคอยู่นะ
สิบหก ถึงสิบหกปีหรือยัง
ช่วง ช่วงล่างอะไรต่ออะไรก็ยังโอเคอยู่
ยังโอเคอยู่เนาะ
ครับยังแน่นเครื่องยังแน่น
เครื่องนั่นอยู่เนาะ
ไม่มีเสียงว่าแอดแอดไม่มี
อืม ครับผม อ๋อ
โอเคน้ำโอเคเพราะน้ำดันมันจะดันแค่นี้
แล้วเครื่องเป็นไงบ้างพี่ทัชพี่ดู
เครื่องแน่นอยู่นะเพราะว่าเหยียบแล้วเครื่องดี
เครื่องนั่นเครื่องก็ยังโอเคไม่มีแกะไม่เกิดเนาะ
ไม่มีเครื่องไม่มีแกะ
อ๋อตัวนี้เป็นเทอร์โบเลยพี่ตัวใหญ่ๆเนี่ย
ไม่ไม่มันต้องเป็นก้นหอยเลยไม่ใช่เทอร์โบ
ไม่ใช่เทอร์โบนะ อืมมันมาจากกองอากาศนะนะ
นี่เป็นกรองอากาศ
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นกรองอากาศจะเปลี่ยนจะเปลี่ยน
อันไหนน้ำมัน power พี่
นี่ไง
อ๋ออันนี้คือน้ำมัน power อยู่ตรงนู้น อันนี้น้ำมัน power แล้วอันนี้อะไรพี่
อันนี้เช็คอันนี้กระจกน้ำมันกระจกมั้งอันนี้อันนี้อันนี้นั่นอันนี้เป็น หม้อน้ำตัวพักหม้อน้ำ
อ๋อ ตัวพักหม้อน้ำ อืม แล้วที่มันเกิดขี้เกียจออกมาคืออะไรพี่เนี่ยตรงนี้
ไหน
เนี่ยตรงนี้ ขอบ
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ฮะ
ก็ก็นี่แหละก็คือหม้อน้ำที่เข้าไปเลี้ยงไง
อ๋อเป็นน้ำจากขี้เกียจ
ก็ไม่ได้ล้างถ้าเกิดว่าทำความสะอาดล้างมันก็จะไม่มี
อ๋อ
น้ำตอนเครื่องเย็นๆแล้วก็น้ำไล่ฉีดปุ๊บ
เออ
ก็ก็เลยไม่เกิดขึ้น
ครับ สภาพโดยรวมเท่าที่พี่มองคิดว่ายังไงฮะมันต้องดีเนาะเราซื้อมาแล้ว
อ๋อดีอยู่แล้วดีดีเลยแหละไม่ใช่ไม่ใช่พูดว่าดีดีเลยแหละคือแหมราคาแปดหมื่นห้าเนี่ยโอ้โหได้ขนาดนี้ถือว่า
<laughs>
โอ้สุดแล้วนะดีมากเลยแหละได้ได้ขนาดนี้ราคาแปดหมื่นห้า
เออ อ่ะเราไปชมข้างทางดูครับพี่พา เอฟ ซี ไปชมหน่อยฮะ
ใช่ ไอ้หนุ่มจะเพิ่งเที่ยวขี่รถร้อนนะ
อ๋อ เออ แต่เมื่อกี้ลมลมแอร์เย็นเดี๋ยวแต่ลมเราเปิดแรงแต่
แต่รถยังไม่ได้ล้างก็อย่างนี้แหละธรรมดา
ลมไม่มี
นี่รถยังไม่ได้ล้าง
ใช่ครับเขาบอกว่าเขาใช้งานอยู่
ก็เดินดูเคอะๆหน่อย
เขาบอกเอ้าโทรมานี่มันมันค่ำพอดีครับว่าผมล้างไม่ทันนะครับว่าเอามางั้นเหรอพี่สภาพเด็กกับสภาพนั้น ผมขี่ใช้งานอยู่พี่เขาบอก
นี่ก็เป็นถัง เอ็น ที วี
อ๋อนี่ถัง เอ็น จี วี
เหลือพื้นที่ไว้ให้ใช้สอยประมาณนี้
อ๋อ นี่คือพื้นที่
ตรงนี้ก็อาจจะมีรอยขูดขีดหน่อยตรงนี้เดี๋ยวใช้น้ำยาขัดก็
เออ อันนี้น้องเมียเขาเอาไปสุยหน่อยนึง
น้องเมียเขาอะคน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 ขายใช่ไหม
น้องเมียคนขายเอาไปสุยหน่อยนึงเขาว่า
ไม่เป็นไรแค่นี้เดี๋ยวขัดสีออกได้
เออ เนี่ยฮะไม่ได้ล้างนะครับ บอกปุ๊บเอามาปั๊บบอกล้างไม่ทันเขาว่างั้น ก็เลยบอกว่าเอาค่าล้างมาสามร้อยไม่ได้พี่ ขอเถอะเขาว่ากัน สุดๆละเขาว่างั้น
จริงๆอ่ะโอ้ราคาไททันราคาแปดหมื่นแปดหมื่นห้าถือว่า
ไททันราคาแปดหมื่นห้า
ครับ
สี่ประตูด้วย
เออถือว่าราคาได้มาสมน้ำสมเนื้อ
สมน้ำสมเนื้อ
ค่อนไปทางได้กำไรนิดๆ
นิดนิด อ่ะผมขายต่อแสนสองมีใครเอาไหมตอนนี้
<laughs> อย่าไปพูดอย่างนั้นไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวรถเขาจะเสียใจ
เอาไม่ได้นะ รถเขาจะเสียใจใช่ไหมแต่เขารักผมมากรถคันนี้ไม่ไปเลยรู้ละสัมผัสได้ว่าเขารอผมมาตั้งสองเดือนนะพี่ เขารอผมมาตั้งสองเดือนนะ เออถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาประกาศขายมันไปแล้วใช่ไหม อันนี้คือสองเดือนเนี่ยไม่มีใคร ถามเขาเลยรถก็ยังอยู่สองเดือนรถคันนี้
ถ้าไปเจอมาน้องถนนกบบอกกบปทุมธานีแล้วก็ใช่เลยของมานาสตอรี่กบปทุมธานี
กบปทุมธานี หนึ่งหกสี่ศูนย์ นะฮะกบปทุมธานี ไปโอนเมื่อวานเนี่ยโอนปุ๊บปั๊บย้ายจากสมุทรสาคร
มาได้เลยใช่ไหม
ย้ายย้ายปกติย้ายตั้งสามวันนะ
อืมเร็วนะ
อันนี้เร็ว
เดี๋ยวนี้การทำงานของขนส่งเร็วขึ้นเยอะ
เร็วขึ้นเยอะเลย
ได้การปรับปรุงขึ้นเยอะ
อืม นี่ฮะ
อย่างก็จะลงไปในระบบของ
ไป
เทคโนโลยีใหม่ๆที่จะมาช่วยในหน่วยราชการให้มันเร็วขึ้น
นี่ครับภายนอกภายใน อ๋อไปเราไปดูสระน้ำพี่เผื่อพี่อยากว่ายน้ำ
ถือว่าเร็ว ตรงไหนไปไปตรงไหน
เนี่ยตรงนี้ฮะ
อ๋อต้องอ้อมไป
นี่ฮะมีสระน้ำสองที่นะที่นี่เขามีสระส่วนตัว
โอ้โหเยี่ยม
เป็น มีโต๊ะกินข้าวด้วย เนี่ยเขามีโต๊ะมีถ้วยมีชามให้ขอได้
พาไปด้านไหน อืม
จะมาทำอ่าแคมปิ้งก็ได้ที่นี่
โอ้นี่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 
มีสระน้ำ
โอ้โหเยี่ยมเลย
ชายเฮงรีสอร์ทเนี่ยราคาเท่านี้
เยี่ยมเลยเยี่ยมเยี่ยมเลย
ได้ทุกอย่าง นี่ฮะ น้ำลึกประมาณอ่าสิบเมตรครับพี่
โอ้โหสิบเมตรว่ายสบายสบาย
ใช่ครับ สิบเมตรนะฮะ
ว่ายสบายเลย
มีสระน้ำเด็กอยู่ด้านโน้นอันนี้สระน้ำผู้ใหญ่ มีห้องคาราโอเกะอยู่ข้างในครับพี่
เนี่ยกระจกนี่ใช่ไหม
ใช่
อืมเป็นห้องใหญ่
เป็นห้องคาราโอเกะใครอยากร้องเพลงอะไรเงี้ยฮะ
อันนี้เป็นสนามอะไร
ฮะอันนี้เป็นสนามสำหรับจัดงาน พี่มาดูทางนี้ก็ได้ฮะเนี่ย
อ๋อ
เออ
ห้อง
อยากจัดเลี้ยงจัดงาน
เออ
งานแต่งอะไรได้ฮะนี่ฮะ
เออ เยี่ยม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 
อันนี้เป็นช่วงเวทีคอนเสิร์ต นะฮะ จัดอันนี้เป็นช่วงเวที
โอ้ อันนี้เป็นพื้นที่เวทีอันนี้นะมันเป็นพื้นที่
เออเนี่ยผมแนะนำ พี่ประยุทธ์ถ้าแต่งเนี่ยแต่งงานลูกชาย
เออมาตรงนี้
มาที่นี่เลยจัดจองที่นี่เลย
เออเข้าท่า
เหมาะนะ
เออเหมาะเหมาะ
เพราะว่าที่นี่เขาจัดอ่ามีโต๊ะจีนด้วย
บรรยากาศเมืองกาญ
เออ นักร้องก็ จ้างน้องต้นข้าวกับวงคารามายมา
<laughs> เราสเต็ปเลยนะ
<laughs> เนี่ยฮะ
สเต็ปเลย
นี่ฮะ เอามางานสมมติว่าลูกชายพี่แต่งงานไว้ เออ นี่ โต๊ะก็ไว้ตรงนี้เลยนี่ฮะ เจาะเต็มได้เลยนี่ฮะ สนามหญ้า กว้างเลยนะฮะ
ว่างว่าง
ชายเฮงรีสอร์ท
ถือว่าเรามาเร็วแล้วก็ได้ทำงานไปส่วนหนึ่งแล้วเมื่อกี้นะแล้วก็ยังมีเวลามาพักผ่อนในเวลายามเย็นตอนนี้กี่โมงอะ
ครับผม
ตอนนี้ห้าโมงสิบนาที
เออ ไวมาก
ยังมีเวลานี่เยอะแยะห้าโมงสิบนาที
ไวกว่ามอเตอร์ไซค์ อืม
ครับก็ เนี่ยแหละถ้ามีรถยนต์มันก็จะ ทำงานดีสะดวกขึ้น
แต่
ทำงานมีประสิทธิภาพขึ้น
แต่รถขับดีนะ ไม่ไม่สั่นไม่อะไร
รถขับดี รถขับขับดีเลยล่ะรถคันนี้
นั่น ขับดีเลยนะ
เพราะรถไม่ได้โดนชนนะ รถเอ๋ถ้าเราทดสอบมาปล่อยมือนะพี่มันตรงๆเนี่ยมันจะไม่กินไงอันนี้มันไม่กินเนี่ย
ครับ
มันจะกินข้างซ้ายข้างขวา
อืม อืม
เออบรรยากาศผมมาครั้งแรกเนี่ย
แต่ว่าตอนนี้ต้องต้องดูแอร์ก่อน
อาจจะมีอะไรขัดข้องนิดหน่อยอ่ะไม่ผมไม่ได้เรื่องใหญ่หรอกแอร์
อืม เออ แอร์ไม่เย็น
พื้นที่กว้างชอบใจสนามตัวนี้
ครับผม อ่ะ เรามา นี่ อันนี้ได้นี่ครับ โอ้ หญ้าเขียวๆสระน้ำของเด็กอยู่ฝั่งโน้นนะพี่ นู่น
อ๋อเขาอยู่คนละฝั่งกันเนอะ
ใช่ครับ อันนี้ของผู้ใหญ่
อืม
นะฮะ อยู่ฝั่งนี้ของผู้ใหญ่น้ำลึกๆ อ้าว นี่แหละบรรยากาศตอนนี้ครับทุกคน ชายเฮงรีสอร์ทนะครับ พี่ยุทธขับรถ ใหม่ มา
<laughs>
เมืองกาญในรอบเจ็ดปี
ไม่ได้มาสนาน